เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมโอ้เสียงหลงเลย ก็เดี๋ยวนี้พบกับ game Among the Sleep ใน part ที่ <coughs> 4 นะครับท่านผู้ชมโอเค มาถึงก็เสียงหลงเลยกู โอเคครับไม่เล่นเกมนี้มานานมากครับสำหรับผมนะครับ ประมาณหลายวันอะไม่เล่นหลายวันเลยอะ เกือบ 2 อาทิตย์อะผมเท่าที่ผมจำได้นะตอนนี้ผมก็ กลับมาเล่นต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ในห้องนี้มีอะไรบ้างวะ มีกระดาษ ที่ ว่างเปล่า ฮัลโหล เสียงอะไรวะ เสียงมาจากตรงนั้นอะ เหมือนมีอะไรกระแทกท่านผู้ชม แล้วผมต้องไปไงอะ กบของเล่นฉันอยากได้อยากเล่น รู้สึกว่าจะไปไม่ได้นะฮะโอเคมีทางตรงนี้ ในห้องนี้มีอะไรเนี่ยพี่หมีอยู่ปะเนี่ยพี่หมีอยู่นะครับ มีทางขึ้นใช่ไหมโอเคปีนเลย ตรงนี้ก็บีปีน โอเค อึ๊บ โอ้ ชุดสูทไม่มีเป็นร้อย ตรงนี้ไม่มีทางขึ้นนะครับ ทางนี้ไปได้ เปิด อ๋อเนี่ยไง ดึงออกใช่ไหมถ้าจำได้ เสียงอะไรวะ เดี๋ยว what โอ้โห เดี๋ยว นี่มันชักแบบไหนกันเนี่ย มันชักแบบไหนยังวะทำไมมันยาวขนาดนี้เนี่ย ไปได้เหรอโอเคน่าจะไปได้ เดี๋ยววิ่งดีกว่า อึ๊บโอเค เอา <laughs> ทำร้ายทั้งนั้นกู ต้องลงเหรอ โอ้ยเดี๋ยวจะติดกำแพง ตรงนั้นไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม แต่ตรงนี้ไปได้ครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอะไร โอ้เสียงหลงเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ เป็นด้านล่างมีรูปครับท่านผู้ชม มีรูปอะไรก็ไม่รู้ ปีน โอเค1 2นั่นแหละ ถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่งเอ้ย ตอนที่ไม่แคสนี่ไม่มีเสียงอะไรเลย เปิดได้เหรอ อะไรอ่ะ กล่องดนตรีครับท่านผู้ชม เฮ้ยมีเสียงเดี๋ยว มีผีปะเนี่ยมีผีปะเนี่ย มีไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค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  โอ้ยตายแล้วกู มันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยบรรยากาศมันกดอดวัด อุ้ย what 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 เดี๋ยว อะไรอ่ะ ผีเหรอ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยอ่ะ อะไรอ่ะ พี่หมีช่วยฉันหน่อยเพื่อน มันเปิดได้อ่ะ แต่ผมขึ้นไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันมีอะไรอ่ะโอ้โหมีแต่รองเท้า ให้ตายสิครับ เฮ้ย อะไรเนี่ยห้องนี้มันมองไม่เห็นอ่ะมัน มีไฟส่องแรงมาก แล้วห้องนี้มันอะไรเนี่ยห้องเปล่าท่านผู้ชม โอเค โอ้โห มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีนะครับ นี่อะไรเนี่ย เข้าไปได้ด้วยนะ มันมีวี่แววแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ยทางนี้มีทางลงครับท่านผู้ชม มีรูปด้วย เป็นรูปเหมือนพลังงาน นี่มีผีใช่ไหม นี่อะไรเนี่ยเข้าไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม มันเป็นรูปที่แบบว่าแปลกๆนะ โอเค เหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆลงไปได้เหรอ อ่ะลงไปแล้วลงไปแล้วคงจะขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ย เอ๊ เดี๋ยว อะไรอะไรอะไรสั่น อ๋อตรงนี้เห็นด้านนอก รูปโลก ห้องนี้มันอะไรวะเนี่ย มืดโอ๊ยเดี๋ยวผ้าขยับได้เองคืออะไรกัน อะไรด้านล่างเนี่ยอยากรู้เหมือนกันมันไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม ไปได้ไหมปีนได้ไหม โดดไม่ได้ เสียงอะไรวะ เสียงผีเหรอ กระดาษ อึ๊บ อะไรอ่ะ มันมีเสียงแปลกๆนะครับที่แทรกเข้ามานะตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ อ๋อให้มุดได้ โอเคโอเคมุดไปไปไป ห้องนี้มันห้องอะไรวะเนี่ย โอ้แหลกแหลกนิดนึงครับท่านผู้ชม อะไรอ่ะ มันมีอะไรข้างบนด้วย อ๋อผมรู้แล้ว เราต้องเฟี้ยงมันลงมานะท่านผู้ชม หยิบหยิบ แล้วก็เฟี้ยง เลยชิบหาย ไม่แม่นเลยกู หยิบหยิบ หยิบดิอึ๊บ วัด หยิบดิเด็กน้อยเด็กเวรเลยไม่หยิบวะ โอเค อ่ะลูกนี้ก็ได้ อึ๊บ ไม่โหล่นนะมันค้างเลยเห็นไหมเนี่ย เอ้า เย้ได้แล้ว เสียงอะไรวะ เสียงอะไร โอ้โห โอ้เดี๋ยว เหมือนมีอะไรเดินแถวนี้เมื่อกี้นี้พลังงาน แล้วมันจะเปิดประตูได้โอเคโอเค ต้องไปหาอะไรกูเนี่ยรูปดาวอีกแล้วเหรอ โอ้โหเสียง เพลงที่ ช่างหลอนยิ่งนัก วิทยุ เป็นเสียงเพลงที่หลอนมากๆเลยท่านผู้ชม มันปีนได้อะตรงเนี้ย ปีนไปไหนวะ ขอทดลองปีนก่อนแล้วกัน อ๋อมันลงด้านล่างได้อ่ะอึ๊บตกปะเนี่ยตกปะเนี่ย โอ้โหเป็นเด็ก ที่กล้าหาญมาก อ๋อต้องดึงออกใช่ไหม โอเคดึง ดึงไม่ออก ดึง What <laughs> What เดี๋ยว ตกเฉยเลย ได้ยังไงกัน อะไรวะงงเลย เวน <laughs> ตกเฉย อึ้งเลยเดี๋ยวนะขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อตรงนี้คงไม่มีอะไรนะคงต้องไปแก้ตรงนั้นก่อน อู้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  no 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 ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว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  อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหนั่นไง นั่นไงผี เมื่อกี้นี้ โอ้โหโอ้โหไม่กอด เดี๋ยวเดี๋ยว ปีน เราต้องเอาของออก เราต้องดึงออกมามันดึงออกยังไงอะ เดี๋ยวผมตกไปเนี่ย <laughs> หนึ่งเรื่อง อึ๊บ ค่อยๆดึงเหรอโอเค โอเคได้ละ โอ้ยชิด โอ้ยชิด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  ชิดชิดโอเคต้องกลับใช่ไหม โอเคโอเค ปีนแป๊บ อุ้ยตายแล้วเมื่อกี้นี้เป็นผีใช่ไหมมันคงจะไม่มาอีกใช่ไหม ไม่มานะ ไม่มานะ <laughs> อย่ามาเด็ดขาดขอร้อง ตรงนี้คงต้องปีนใช่ไหมเนี่ย อึ๊บโอเคลองดู ปีนได้ไหมได้ปีนอึ๊บนั่นแหละ เออ ปีนไม่ได้อะ ปีนได้เออปีนได้เว้ย เมื่อกี้นี้เจอผีมันอยู่แถวๆเนี้ย ปะปะปะรีบรีบรีบไป เสียงอะไรอย่านะอย่านะ อย่าเด็ดขาด ปีนดิปีนปีน นั่นแหละถูกต้อง อ๋อเข้าได้ปะเนี่ยได้ใช่ไหม โอ้โหเหมือนเป็นห้องกลับหัวเลยท่านผู้ชม เหมือนเป็นห้องกลับหัวเลยอะ ปริศนานี่มันคืออะไรกัน เอ้ยมีกระดาษว่ะตรงนี้ ดีนะที่หันมาไม่งั้นไม่รู้เนี่ยโอเคโอเคไปมามาลุยต่อ เฮ้ยมาโผล่ที่ห้องครัวอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอของละ มันมีลูกบอลส่งมาให้ผมว่าลูกบอลอันเนี้ยต้องเป็นประเด็น อย่างแน่นอน เวรเนอะ ต้องเฟี้ยงใส่ใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่ นั่นไงมันมี เดี๋ยวแรงไม่มีอ่ะเพื่อน โอเคโอเค เฟี้ยงอึ๊บ ไม่ได้ว่ะทำไมวะ ปีได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย แล้วจุดนี้ โอ้ปีนได้ไหมปีนฝั่งนี้ได้ มีลูกส้มให้แบบนี้ ใช่ป่าวะแอปเปิล ไม่หล่นน่ะ เอาหล่นแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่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  มาเหรอ ไม่มาใช่ไหม โอเคกูตกใจเอง โอ้โหนึกว่ามา เฮ้ยห้องกลับไปเหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชม ต้องปีนตรงนี้แน่ๆเลย โอ้ใครเล่นไพ่วะเนี่ย อะไรวะ มีตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้องมีกระดาษ กระดาษเยอะมากเลย แล้วนี่อะไรอ่ะ ปิดดิโอเค เดี๋ยว มันก็ไม่มีอะไรดีหว่า แล้วผมเข้ามาทำไมวะเนี่ย โอเคไปห้องนี้ครับมีทางให้เข้า ปีนไป มันเป็นโลกในจินตนาการหรือโลก ในความทรงจำของแม่แน่ๆเลย มาแล้วครับประเด็นเริ่มมาแล้วประเด็นเริ่มมาแล้วดูจาก รูปตรงนี้ มันต้องมีแน่ๆเชื่อผมหรือไม่ นั่นไง นั่นไงนั่นไง มันต้องมีแน่ๆ โอ้จริงด้วยจริงด้วย จริงด้วยตรงไหนวะตรงไหน เอ้า ตรงไหนวะ ไม่เห็นมีเลย ไม่ใช่ตรงนี้ อะไรอ่ะดอกไม้ที่เบ่งบาน มีของอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย โอ้ถ้ามีเสียงอะไรแทรกมาขออภัยนะครับ โอ้ เสียงเกม ในหูผมดังมากเลย ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมใน นั่นน่ะมันจะดังไหม เร่งเสียงขึ้นหน่อยแล้วกันโอเคผมว่าผมเร่งสุดแล้วนะ โอเคโอเคไปไม่ได้นะครับดูจากสภาพแล้ว นั่นอะไรวะเนี่ย เป็นเด็กที่วิ่งเยอะไม่ได้ด้วย วิ่งเยอะแล้วล้ม อย่าหล่นนะ อย่าหล่น ผมว่าเนี่ยต้องเดินใจเย็นๆ ถ้าหล่นเยอะๆเนี่ย อาจจะเจอดีได้ ผมว่า ไว้โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ อะไรวะ แบบนี้ได้ด้วย จู่ๆโผล่มาด้านข้างเฉย อะไรกัน ผมกลัวว่าแม่งจะเดินโดนไม่ได้อะดิ เอาลงก่อน กูไม่รู้แหละ หล่นก็หล่นไปดิ กูวิ่งอย่างเดียวแหละ ตอนเนี้ย ปิดปิด โอเค ผมว่ามันต้องมานั่นไง นั่นไง จริงด้วย จริงด้วย โอ้ โอ้ my god อะไรอ่ะ มันต้องไปนะ พอ จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเสียวมาก มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจแน่ๆเลย มันเกิดจากที่เราทำเสียงนี่แหละ ถ้าเราทำพลาด ทำของตก ผมว่าเราก็ต้องเจอ มันแน่ๆ โอเค อย่านะ เจอย่าทำเสียงอะไรเด็ดขาดนะเพื่อน ห้องนั้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้มันมีประเด็นอยู่ มันคืออะไรอ่ะ มันมีทางขึ้นครับท่านผู้ชม ขึ้นไปไหนวะ ขึ้นมาทำเพื่ออะไร เดี๋ยว ไม่รู้ครับ ขึ้นมาทำไม โอเค ห้องนี้มันห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไร อะไร ส่งทำไม มีขู่เล็กน้อยใช่ไหมเพื่อน เอ๊ะ อีกแล้ว อีกแล้วกู เอาอีกแล้ว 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 ปิด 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 หันหลัง หันหลัง เสียงไปละ อย่าโดนนะมันเด็ดขาดอะท่านผู้ชม ถ้าเราโดนแล้วปุ๊บอะมันสงสัยเราทันที เสียงผมมันกลายเป็นเสียงอ่อยไปซะแล้ว เอ้า ไม่มีเหรอตรงนี้ อย่าโดนเด็ดขาดนะเจ กูบอกว่าอย่าโดนชิบหาย มันมาแล้ว ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเค โอ้ อยากจะบ้าตาย นี่อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรครับห้องนี้ โอเคโอเค เคลียร์เคลียร์ มีทางทะลุด้วยห้องนี้ ผมว่าถ้าเราเดินไปเนี่ยเราอาจจะไอ้นี่ได้ชนได้ ถ้าเรา What <laughs> มันเป็นทางหลอกควายอ่ะที่ผาย โอ้โหแล้วผมต้องเดินอย่างไกลท่านผู้ชม เวเนยกู เดินสบายเว้ยครั้งนี้ เพราะของทุกอย่างแม่งร่วงหมดแล้ว โอเคโอเคโอเคไปไปไปลุยยาวๆเลย ลุยไปยาวๆ เมื่อกี้มันทำหลอกผมใช่ไหม ให้ผมเดินไปให้ตก ก็เซ็ง เดี๋ยวผมขอลองเดินไปทางนี้หน่อยดิ โอเคโอเคไม่ติดใช่ไหมไม่โดนใช่ไหม ดูดิ ผมว่าผมน่าจะเดินมาดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง มันเป็นทางหลอกควายครับท่านผู้ชม มันต้องมาแน่ๆ มาไหมมาไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค ไป อึ๊บ มุดมุด เขาบอกให้เดินทางนี้ผมก็เดินทางนี้นะฮะ เราได้มาแล้วใช่ไหมโอเคได้มาแล้วเราก็ลงเลย อึ๊บ โอเค ยืนขึ้น เอาของออกมา เปิดประตู เย่โลกความทรงจำ
What's this? <gasps> You don't know what an elephant is? I'm the largest.
เป็นโลกความทรงจำของแม่นะครับ ที่นี่ เราต้องปีนขึ้นไปเอาช้างเมื่อกี้ผมเห็นช้างแน่นอนเลย มันเป็นของเล่นที่พี่หมีเราแอบไว้ในตอนนั้น เอาช้างก่อน
We got the final memory.
ขอบคุณ
Let's hurry.
แล้วเราไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ ใช่ป่าวะ ผมว่าไม่น่าใช่ ต้องไปทางไหนอ่ะ ใครจะไปรู้เนี่ย คานดีกว่าครับ คานมันจะแบบว่าวิ่งเร็วกว่า รอบพื้นเหรอ ไม่ใช่ หรือจะเป็นฝั่งนี้วะ ขึ้นข้างบนแล้วก็เดินตามทางไป น่าจะใช่ น่าจะใช่ โอเค โอเค ไม่ใช่ ทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่แล้วหนึ่ง เอ้า ล้ม เฮ้ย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 เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร ทางนี้เหรอ โอเค ทางนี้แหละ ถูกต้อง อะไรเนี่ยลูก โอ้นี่ไงเจอละ เจอละ โอ้ยแผ่นกระดาษ เสียงแม่โคตรหลอน ผม เสียงเหมือนกับใกล้หูมากๆอ่ะ โอ้โห แต่ละห้องนี่แบบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไปก่อนเว้ย โดดขึ้นดู ดู เอ้า ติดแล้ววะ พี่หมี เดี๋ยว เฮ้ย พี่หมีโดนดึงอ่ะ ทำไงอ่ะ เอาเวน แขนขาด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ แขนขาดเวนเลย พี่หมีเราแขนขาดเฉย เราร่วงมาที่ไหนเนี่ย เก็บแขนไว้ อุ้ย ไม่มีพี่หมีแล้วอ่ะ เราต้องเดินไปตรงนี้เหรอ แล้วเดินไปไหนต่อ ตรงนี้เหรอ โอ เค
Not now.
not now not now อะไรวะ อุ้ย เดี๋ยว แม่เหรอ
Not now.
แม่ รอก่อน จะไปไหนอ่ะ ทำไมแม่ต้องหนีเราด้วย
I said not now.
เฮ้ย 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 เมื่อกี้เหมือนแม่จะกินเหล้า แล้วเหมือนมีปีศาจด้วยอ่ะ น่าจะเป็นความทรงจำแน่ๆเลย อุ้ย มืดตึ๊บเลย เดี๋ยว
Sweetie, be quiet now.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Mommy
เฮ้ย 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 ไม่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  เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ย
Please go somewhere else.
เฮ้ย
I'll just
ได้โปรด
come.
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
He will not
อุ้ย
take you
เดี๋ยว
from me.
โหแม่
If you can't be nice and do what Mommy says, I'm going to be very angry.
อะไรอ่ะ
None of us want that.
ผมแปลอังกฤษไม่ออกด้วยดิ เกิดอะไรขึ้นกับแม่กันแน่ มืดอีกแล้ว อะไรวะ
I will find you.
โอ้โห อย่างกับบ้านผีสิง เราต้องไปที่บ้านหลังนี้ใช่ไหม พี่หมีเราก็ไม่อยู่ซะแล้ว อุ้ยตายแล้ว พี่หมีครับ พี่หมีอยู่ไหน พี่ต้องช่วยผมนะพี่ พี่หมี เราต้องเอาของไปใส่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นของสุดท้าย คือช้าง ใส่ช้างเข้าไป แล้วก็ปิดอย่างแรง แล้วก็หมุน โอเค เรียบร้อย นี่คือของชิ้นสุดท้ายนะครับ ต้องทำอะไรต่อ เอาผมจำได้แล้ว คือต้องเอามือพี่หมียัดเข้าไป ใช่ไหม โอเคจริงด้วย โอ้ ประตูอาเซียนเปิดแล้วครับท่านผู้ชม ประตูแห่งความ ปริศนา ประตูสุดท้าย โอ้ นี่มันที่บ้านนี่หว่า ออกจากตู้มาแล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย